ที่รักเรา
ไม่แต่งค่ะ คือว่าหนูยังไม่พร้อมที่จะแต่งอ่ะเพราะงั้นหนูจะไม่ตอบรับคำขอแต่งงานเด็ดขาด
แต่งอะไรกัน พี่แค่จะเอาไฟแช็กมาจุดเทียนวันเกิดพี่เฉย
อ้าวเหรอ ก็เมื่อวานหนูเห็นพี่เตรียมแหวนอยู่อ่ะหนูก็คิดว่า หนูขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยบอส อีกสองเดือนไม่ใช่หรอถึงจะวันเกิดแกอะ
ใช่ แล้ววันนี้แกก็ตั้งใจขอตั๊กแต่งงานไม่ใช่หรอ
พอดีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยวะ ขอบใจมากเลยที่มา ที่รัก ถ้าหากวันนี้พี่ขอหนูแต่งงานจริงอะ
พี่อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกได้ไหม
หนูจะไปเรียนต่อต่างประเทศเหรอ
ใช่ แต่หนูไม่รู้ว่า หนูจะบอกพี่ยังไงอ่ะก็เลยยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกไป
นี่ตั๊ก เราคบกันมาเจ็ดปีแล้วนะ แล้วเพื่อนพี่ที่อายุเท่ากันเขามีลูกกันหมดแล้วอะถ้าหนูไปเรียนต่ออย่างต่ำมันก็ต้องสามปีแน่นอนอะแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่ปรึกษาพี่บ้าง
พี่บอส พี่เอาชีวิตเพื่อนของพี่มาเปรียบเทียบกับชีวิตเราได้ไหม ตั้งแต่แรกที่เราคบกันเนี่ยความฝันของเรามันก็ต่างกันอยู่แล้วนี่เรื่องนี้พี่เองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ เย่ ในที่สุดจดหมายที่หนูเขียนถึงตัวเองตั้งแต่สามปีก่อนก็มาถึงสักที เออ พี่บอสพี่ว่าอนาคตอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยพี่จะเป็นยังไงหรอ
พี่ก็คงแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีลูกสักสองคนเลี้ยงหมาสักสองตัวก็น่าจะมีความสุขแล้วแหละ แล้วหนูอะ
หนูว่านะอนาคตอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยหนูก็คงจะอยู่เมืองนิวยอร์กหรือไม่ก็วอชิงตันก็คงจะเลี้ยงอีเดือยเพียบ
แล้ว อนาคตหนูไม่มีพี่เหรอ
เออ คือ
ไม่เป็นไร
แล้วอีกอย่างหนูเองก็ไม่อยากที่จะอยู่บ้านเป็นแม่ศรีเรือนเลี้ยงลูกอย่างเดียวหรอกนะ วันแรกที่เราเจอกันอ่ะพี่ก็รักที่หนูเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ
งั้น เดี๋ยวพี่รอหนูสามปีก็ได้หรือว่าเราจะจดทะเบียนกันตอนนี้ก็ได้นะ
พี่บอส เราจบมันแค่นี้เหอะ
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมาย
ที่รัก คุยเรื่องลาออกเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ อีกสองวันหนูก็จะไปแล้วนะ แล้วนี่พี่ซื้อรถตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
จริงๆพี่ก็ดูไว้นานแล้วแหละกะว่าจะซื้อมารับประส่งหนูทำงานน่ะแต่ว่าพี่กลัวไม่มีโอกาสไงก็เลยรีบซื้อมารับก่อน จริงๆพี่คิดดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่หนูเรียนต่อพี่ควรสนับสนุนหนูต่างหากล่ะ
พี่ปล่อยให้หนูไปตามหาความฝันอะ แล้ว เรื่องระหว่างเราล่ะ
พี่ไม่ได้ปล่อยนะ พี่ให้เพื่อนจัดหางานไว้แล้ว พี่จะไปกับหนูด้วยพี่อยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีหนูอ่ะ ที่รักมาแล้วนะ
พี่บอส นี่เหรองานที่พี่หา ไปเป็นนายแบบหนูที่โน่นเนี่ยนะ
ใช่คือมันค่าตอบแทนดีมากเลยนะใครๆก็อยากทำอ่ะ ก็หนูเรียนใช่ปะล่ะแล้วมันก็ใช้เงินเยอะแล้วพี่สมัครปุ๊บเขาก็รับปั๊บเลยสงสัยพี่หุ่นดีมั้งเขาเลยรีบรับอ่ะ พี่ว่าพี่ต้องฟิตเยอะๆซะละเพื่อจะได้ทิปให้หนู
พี่บอส เราไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันไหม
จริงเหรอ เอาสิ ช่วงนี้เป็นไรวะเนี่ยทำไมคนแต่งงานเยอะจังไม่มีตากล้องว่างเลยอ่ะ
พี่บอส ถ้าไม่มีตากล้องก็ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นเพราะหนูเองนี่แหละ ที่อยู่ๆก็อยากจะถ่ายพรีเวดดิ้งขึ้นมา ช่างมันเถอะพี่
อืมไม่ได้สิเราต้องมีรูปสวยๆเผื่อหนูเปลี่ยนใจหนูไม่ไปนิวยอร์กเงี้ยพี่จะดีใจมากเลยนะ
งั้น เรามาเซลฟี่กันก่อนไหม
อ๋อได้สิ เออพี่คิดออกแล้วไอ้เชฟเป็นตากล้องเนี่ยเดี๋ยวพี่มานะแป๊บนึง
เออพี่บอส
ครับ
หนูใส่ชุดแต่งงานสวยไหม
สวยสิ สวยขยี้ใจพี่สุดๆเลยแหละ
งั้นพี่จำไว้เลยนะ ที่หนูแต่งงานเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามันถึงเวลาหรอก แต่เป็นเพราะว่า หนูได้พบเจอพี่ หนูก็เลยอยากแต่ง
เดี๋ยวพี่มานะ เว้ย เข้ามาก่อนเว้ยโทษทีว่ะเร่งด่วนจริง ที่รักพี่กลับมาแล้วนะ ที่รักจ๋า ไปไหนวะ ที่รักพี่กลับมาแล้ว พี่บอส
พี่บอส ถ้าหากพี่เห็นจดหมายนี้
ถ้าพี่เห็นจดหมายนี้แสดงว่าหนู
แสดงว่าหนูไปแล้วนะ เพราะหนูรู้ว่า ถ้าหากหนูเห็นพี่อีกครั้ง หนูอาจจะเปลี่ยนใจ เพราะงั้น หนูก็เลยต้องไปตอนที่พี่ไม่อยู่ ชีวิตของพี่อยู่ที่นี่ เพราะอยู่นี่พี่มีเพื่อนที่ดี การงานที่ดี ไม่ควรทิ้งทุกอย่างที่นี่ เพื่อไปทำงานแบบนั้นเพื่อหนู ความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องมีจุดจบในแบบที่คนอื่นวาดฝัน แต่เป็นความทรงจำระหว่างทาง ที่เราเคยผ่านมาด้วยกัน
ไอ้บอสมึงจะยืนนิ่งทำไมวะรีบไปตามสิวะ
ไม่อะ พอตักรู้ดีเว้ย ว่าถ้ากูรักใครสักคน กูจะยอมทุกอย่าง แล้วกูก็รู้ด้วยนะ ว่าความรักที่ตักมีให้กูคืออะไร คือ การปล่อยมือไง